ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่เฟิร์นมาในคลิปที่มีชื่อว่า Ask พี่เฟิร์นหรือว่า #AskFern นั่นเอง อย่างที่พี่เฟิร์นเคยเขียนในแฟนเพจใช่ไหม108 Life and 108 Life Spicy ชื่อแฟนเพจนี้เลยนะ ให้น้องๆถามคำถามพี่เฟิร์นกันมา วันนี้พี่เฟิร์นจะมาตอบให้หายสงสัยเลย โดยวันนี้พี่เฟิร์นขอให้พี่อิงเนี่ยเป็นตัวแทนน้องๆนะ ถามพี่เฟิร์นมาอ่ะโอเคคำถามข้อแรก
คำถามข้อแรกเลยนะครับผมน้องกิติยา
กิตยา
แจงฟะแกงฟาแจง <laughs> น้องเขียนว่า Ask Fern พี่เฟิร์นอายุเท่าไหร่คะเป็นคนจังหวัดอะไรและชื่อจริงของพี่เฟิร์นคืออะไร
อ๋ออายุเท่าไหร่
อืม
อายุเท่าพี่อิงเลย
ครับ
พี่อิงอายุเท่าไหร่นะ
32 ครับ
โอเค32เป็นคนจังหวัดอะไรเป็นคนจังหวัดเดียวกับพี่อิงเหมือนกันคือสมุทรปราการนะคะชื่อจริงชื่อว่าดุษฎีค่ะ
ครับ ครับผม โอเคน้องณภัสสรศรีวิเชียร Ask Fern
จ้ะ
แฮชแท็กมาช่วยเตะพี่อิงกับพี่อองไปนอกโลกหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะ ไปแล้วอาจจะไม่นอกโลกเพราะว่าเขาตัวหนักกันนะทั้งคู่นี้อาจจะอยู่ได้แค่ข้างๆ
ใจร้ายจังขำๆนะคะน้องเขียนมาน้องปิ๊งปิ๊งโคตรพัน
ปิ๊งปิ๊ง
Ask Fern ใครเป็นคนตั้งชื่อพี่เฟิร์นคะ2พี่เฟิร์นทำงานอะไรคะอายุพี่เฟิร์นตอบไปแล้วนะคะเมื่อกี้
เนี่ยนะ ใครเป็นคนตั้งชื่อเหรอ
ค่ะ
ชื่อเล่นหรือชื่อจริงอะ
น่าจะต้องเป็นชื่อพี่เฟิร์นอันนี้แหละ
ชื่อเฟิร์นใช่ไหม
ชื่อเฟิร์น
คือจริงๆพ่อกับแม่ชอบอักษรฟอฟันอย่างนี้แล้วพ่อก็ชอบชื่อมอสเดฟเฟิร์นอะไรแบบนี้
อ๋อพี่เฟิร์นทำงานอะไรน้องปิ๊งปิ๊งถาม
เป็นพยาบาลจ้า
โอเค อ่ะต่อไปน้องเป้ยเป๋ย
เปย เปยหรือเปย
ปัญญานุช
ปัญญานุช
Ask Fern พี่เฟิร์นคะ
กา
ขอถามพี่อิงกับพี่อองนะคะ พี่คิดว่าพี่สวยไหมถ้างั้น
หมายถึงว่าถามพี่อิงกับพี่อองว่าพี่อิงพี่อองอะสวยไหม
ใช่ หมายถึงว่าพี่เฟิร์นสวยไหม
พี่อองไม่อยู่
พี่อองไม่อยู่พี่อิงตอบแทนพี่เฟิร์นเหรอคะร่าเริงฟันก็แข็งแรง
ตอบให้ดีๆ <laughs> เดี๋ยวนะ นี่เขียนในสมุดพกหรือเปล่า
โอเคน้องจันตุ้งติ้ง
จันตุ้งติ้ง
Ask Fern พี่เฟิร์นจะเลือกเล่นอะไรระหว่างสกุชชี่และสลามเพราะอะไรด้วยคะโอ้โหแหมถามเหมือนว่านางสาวไทยเลยนะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เลือกเล่นเหรอ
สกุชชี่และสลาม
สกุชชี่เนี่ยมันมีข้อดีคนละแบบสลามนี่คือมันตอนกวน
เออ
อย่างเงี้ยแล้วก็ยืดใช่ไหมสกุชชี่คือมันสำเร็จรูปมาแล้วมาขยี้ขยำดมดมหอมหอมอ่ะ
เออ เออ เออ
ถ้าให้เลือกจริงๆก็ เลือกไม่ถูกอ่ะ
เลือกไม่ถูกเนาะ
คนดีคนละแบบ
ดีคนละแบบนะ
อืม
โอเคต่อมาน้องยลการสาวังสว่างมั้ง สว่างพงเฟี้ยวพงฝาพงเฟาเอางี้
พี่
เรื่องชื่ออะพยายามพูด
อันนั่นแหละ เป็นคนจีนหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> พยายามพูดว่าเป็นของน้องยลการแล้วกัน ASKfern พี่คิดยังไงคะคิดยังไงกับเรื่องการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง
อื ม การใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง
และพี่เฟิร์นอยากจะอนุรักษ์ภาษาไทยไว้ไหมโอ้โหคำถามนี้นี่ต้องบอกว่ามีคะแนนให้ด้วยนะคณะกรรมการ
มีคะแนน คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่เฟิร์นอ่ะชอบภาษาไทยมาก
อืม อืม
ก็เข้าใจในศัพท์วัยรุ่นที่เด็กๆเขาชอบพูดกันใช่ไหมแต่อยากให้เขียนอะไรอย่างเงี้ยให้มันถูกต้องด้วยบางทีเราใช้ภาษาวัยรุ่นมากเราก็เขียนผิดเขียนพลาด
อืม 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 นี่ทุกวันนี้พี่อิงก็ยังเขียนผิดเลยนะ
เออแต่ว่าเราต้องฝึกไง
อย่างเวลาถามสวัสดีค่ะ
อืม
ค่ะมีไม้เอกเป็นยังไงบ้างคะค่ะไม่มีไม้เอกน้องปราณลีราชู
ไม่มีแม่แอก
ASKfern พี่เฟิร์นเคยฝันอยากจะทำอะไรคะ
เด็กๆอะอยากจำได้เลยว่าอยากเป็นอยู่สองสามอย่าง
อืม
อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์
ครับ
อยากเป็นนักวาดรูป
ครับ
อีกอย่างหนึ่งอะจำไม่ได้ว่าอยากเป็นอะไรอะแต่จำได้ว่าอยากเป็นสองอย่างนี้ตอนสมัยประมาณสักอายุ3
อืม
ขวบอะ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เป็นอืม
<laughs> ต่อมาน้องทมนพวรรณสวนดอกไม้เอาเป็นว่าถ้าอ่านผิดขออภัย ASKfern พี่เฟริน
เออ very
<laughs> พี่เฟิร์นกับพี่อิงเป็นแฟนกันเหรอคะ <laughs> คำถามที่คนถามเยอะมากนะครับ
เยอะมาก
คือ
อย่าเอางี้เอางี้ไม่มีใครถามรู้ว่ามีคนถามเยอะตอบเลยแล้วกัน
อืม อืม เออ
เด็กๆชอบถามว่าพี่อิงเป็นอะไรกับพี่เฟิร์นเป็นอะไรกับพี่อองอะไรอย่างนี้
เออ เออเออ
พี่อองเนี่ยเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่อิง
อืม
ส่วนพี่อิงเนี่ยเป็นแฟนพี่เฟิร์น
อืม
พี่เฟิร์นก็เลยเป็นพี่ของพี่อองไปเลยโดยในตัว
อืม เออ โอเคต่อมาน้องพิชชานันไทยงามศิลป์ ASKfern พี่เฟิร์นชอบไปเที่ยวไหน
อืม ชอบไปเที่ยวแต่ไม่มีเวลาไปเที่ยวอืม
อ่าใช่ไงมันจะเป็นอย่างนั้นนะสิ
ถ้าในกรุงเทพก็ชอบไปเที่ยวห้างอะ
อ่า
แต่ถ้าแบบให้เลือกได้ก็ชอบไปเที่ยวทะเลมั้งมันรู้สึกว่ามันมีความสุขดี
อ่า ขึ้นเหนือพี่เฟิร์นก็ชอบนะ
ก็ชอบคือชอบไปหมดทุกที่นั่นแหละ
ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไม่ก็ถ้าอยู่ในกรุงเทพเที่ยวห้างพี่เฟิร์นเที่ยวกลางคืนไหม
ไม่เที่ยวเลยค่ะไม่เที่ยวไม่ชอบ
ไม่เที่ยวนะไม่ไปร้านกินเหล้าไม่ไปผับเลยนะ
ไม่ไม่ไม่ไปไม่ไป
ไม่ไปเลยนะอันนี้พี่อิง
สอง
confirm ได้เลย
สองทุ่มก็เตรียม
การันตี
ง่วงนอนแหละ
ต่อมาครับน้องสุวพัฒน์ชาวลิตครับผม
อืม
ASKfern
อืม
พี่เฟิร์นเคยมีประสบการณ์ที่น่ากลัวที่สุดไหม
โอ้
มีตอนไหน
มีตอนเป็นนักเรียนพยาบาลอะ
ครับ
ที่พี่เฟิร์นไม่ได้เจอเองแต่เพื่อนมันเล่าไง
คร่าวๆครับ
คือหอพักพยาบาลที่มันนอนด้วยกัน4คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนของอีกห้องนึงถัดไปอะ
ครับ อืม
มันเจอผีที่อยู่ใต้เตียงอะ
ครับ
นั่นแหละเปิดไฟกันทั้งหอเลย
ไปดู
น่ากลัว
ย้อนดูมีทูบตอนที่พี่ฝ้ายมาด้วยเนาะพี่ฝ้ายวุลีเนาะ
ย้อนดูใน YouTube เอ อฉันเรื่องนั้นแหละ
อ่ะต่อมาครับน้องวาเลนไทน์ปิ๊ก
โอ้ยชินน่ารัก
#AskFern สำหรับพี่พี่คิดว่าคลิปไหนของพี่อันไหนดีที่สุดคะ
จริงๆชอบหลายคลิปนะชอบจริงๆชอบผีนางเงือกอะ
ชอบผีนางเงือก
ตอนที่พี่ EP ไหนไม่รู้ที่พี่อิงทำหน้าอย่างเงี้ย
<laughs>
อย่างเงี้ยไปดู <laughs> จำไม่ได้แต่
EP 4เนอะ
มัน ตลกดีอะชอบนะ
น้องเพิร์คครับ
อ้าวเพิร์ก
#AskFern พี่เฟิร์นอยากย้อนกลับไปวัยเด็กไหม
ย้อนกลับไปวัยเด็กหรอ
อืม
มีทั้งอยากแล้วไม่อยากอะ
อ่า
คือถ้าอยากเนี่ยก็อยากย้อนไปเพราะว่าอยากทำอะไรที่เราไม่ได้ทำณวัยนั้นแต่ถ้าไม่อยากก็คือขี้เกียจกลับไปเรียนหนังสืออีกเพราะว่ารู้สึกว่ามันเรียนหนักมากมันเหนื่อยเรียนจบสักทีฉันจะได้เป็นอิสระ
อืม อืม เออ ต่อมาน้องกัลยา
อืม
สตางค์
อืม
ทองพี ask เฟิร์น
เนี่ยเมื่อกี้ชื่อคนเดียวเหรอนะ
ใช่มีชื่อ middle name ด้วย Ask Fern ทำไมพี่เฟิร์นถึงอยากทำ YouTube เหรอคะ
ก็ เป็นงานอดิเรกอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่ทำงานเป็นพยาบาลมาแล้วเนาะ
อ่า
ก็อยากมาทำอะไรที่มันเป็นตัวตนเราบ้างอะไรอย่างนี้ก็เลยมาทำ
อืม อืมอืมอืม อ่ะ ต่อมา คำถามค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็ บางอันตอบได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผมต่อมาครับน้องเจนนี่คลัช
อืม
ask เฟิร์นพี่เฟิร์นซื้อน้องหมามาจากไหนและราคาเท่าไหร่
มีคนให้มา
พี่เฟิร์นไม่ได้ซื้อน้องลักกี้มานะครับผม
นึกกี้มันมาอยากอยู่กับพี่เองเนาะ
ตอนนี้คนให้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงครับคนให้เสียชีวิตไปแล้วครับผมราคาเท่าไหร่ฟรีครับ
เรื่องจริง ฟรี
<laughs> ต่อมาน้องแก้วละมุนหมี <laughs> ask เฟิร์น
ละมุนนี้ <laughs>
อยากให้พี่เฟิร์นจับฉลากทำสลามจังตอบด่วนด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวทำ
อ่า
ขอกันมาเยอะอันนี้
ต่อมาครับน้องน้ำ ปัญชนกครับผม
อืม
Ask Fern
จ้ะ
ทำไมพี่เฟิร์นถึงคิดทำ channel แล้วใครคือแรงบันดาลใจคะ
เออใครคือแรงบันดาลใจเหรอ
ใครคือแรงบันดาลใจให้ทำ channel พวกนี้ใช่ไหม
พี่อิงอะเป็นคนชวน ให้ทำ
คือพี่อิงต้องบอกก่อนว่าเมื่อสักประมาณ3ปีถึง3ปีกว่า4ปีที่แล้วเนี่ย
พี่อิง ทำ channel ตัวเองร้องเพลงชื่อช่องนี้พี่อิงร้องเพลง
ร้องเพลง พี่อิงร้องเพลงอยู่
แล้ว พี่เฟิร์นแล้วพอหลังจากนั้นพี่อิงก็ชวนพี่เฟิร์นมาทำคลิปด้วย
อืม อืม
นี่แหละ
นั่นแหละมันก็เลยคลิกกันน้องกุ๊กกี้ ask เฟิร์นพี่เฟิร์นใช้แอปอะไรทำพื้นหลังวิดีโอคะ
ไม่ใช่แอปเป็นฉากเขียว
เป็นฉากเขียวแล้วก็เป็นโปรแกรมครับเป็นโปรแกรมชื่อว่า
แล้วเอามาตัดต่อ
Sony Vegas ครับผม
อันนี้คือพี่อิงทำพี่เฟิร์นทำไม่เป็นนะ
เราแบ่งหน้าที่กันนะครับผมต่อมาครับน้องนลินทิพย์สิงหพรหม ask เฟิร์นพี่เฟิร์นสุนัขของพี่เฟิร์นมีขนกี่เส้นคะ
โอ้ย โอ้ย น่าจะประมาณสัก 300,000 กว่าล้านเส้นอ่ะเพราะกี้มันคนมันยิบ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 เต็มไปหมดเลย
<laughs> มัน ต่อมาครับน้อง อีหนูมินเดอร์ ask เฟิร์นพี่เฟิร์นสูงเท่าไหร่คะและหนักกี่กิโลคะเอาแล้วครับผม
สูง167
ครับหนักเท่าไหร่ครับอย่าโกหกนะครับพี่อิงรู้อยู่นะครับผม
ประมาณ 52
ให้ตอบอีกทีครับ
<laughs>
<laughs> น้ำหนัก52ครับผมต่อมาน้องณัฐฐาพรปานัน ask เฟิร์นพี่เฟิร์นกลัวสัตว์ชนิดไหนมากที่สุดอ่ะ
กลัวหนู ไม่ชอบหนูอ่ะ
<laughs> น้องฮาลารี ผิดฮะเอาใหม่นะครับน้องฮารีนา
อะไรนะ
<laughs> เอาใหม่
หวนเนาะ
<laughs> น้องฮารีนา
อารีนา
บินสมะ ask เฟิร์นพี่เฟิร์นตอนเด็กพี่เฟิร์นชอบวิชาอะไรมากที่สุด
เด็กแค่ไหนอะ
เด็กจิ๋วเหรอ
เด็กเล็กเลยนะชอบสมัยพี่เฟิร์นมีสปช
อืม อืม
ชอบสปชกับเลข
อ่า
พอมัธยมก็ชอบวิทย์อันดับหนึ่ง
อ่า อืม
แล้วก็ม.ปลายก็ชอบเคมี
อ่า
ประมาณนี้
อืมน้องอาเหมย นะคะ Ask เฟิร์นพี่เฟิร์นชอบกินขนมอะไรคะ
ขนมอันนี้บอกเลย
อ่า
คือเพิ่งมาสังเกตตัวเองอะ
เออ
ว่าจริงๆเราชอบกินขนมของบริษัทกุริโกะทุกอย่างเลย
เออ เออแฟนพันธุ์แท้นะ
ทุกชอบกินทุกอย่างเลยอะ
เออ
ถ้าเลือกได้จะกินขนมของบริษัทเนี่ยชอบทุกอย่าง
<laughs> น้องป๊อปป๊อปครับ Ask เฟิร์นพี่เฟิร์นตอนเด็กๆพี่เฟิร์นเอาเงินไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่คะ
ป.1 อะ
เออ
ป.1 5 บาท
อ่า
พอประมาณเสร็จแล้วก็ขึ้นมาเป็น10 บาทแล้วก็ 15 บาทป.6
อืม
อะ20 บาทจำได้พอมาม.1
อ่า
อะรู้สึกจะ50
อ่า
บาท
อ่า
พอแล้วก็ประมาณนี้ก็สูงสุดของมัธยมนะ
อ่า
รู้สึกจะได้มาประมาณ65 บาทหรือ60 บาทนี่แหละ
อืม
ไม่เกินนี้แน่นอน
<laughs>
แก่แล้วไงตอนนั้นค่าเงินน้อย
อ่ะต่อมานะครับคำถามสุดท้ายนะครับน้องโลกไม่สวยแต่กูว่าสวย
<laughs> ชอบชอบว่ะ
Ask เฟิร์น <laughs> พี่เฟิร์น พี่อิงอุนจิสีอะไรคะ
เป็นบางวันนะ
บางวันเรากินชาเขียวอเมซอนเป็นสีเขียว
ก็เขียวๆนะมอนกินสตรอเบอรี่ก็สีชมพู
สีชมพู
บางวันกินโค้กก็ดำถ้ายังไงเรามี ASKfern อีกแน่นอน
แฮชแท็ก
แฮชแท็กนี่เลยเครื่องหมายตามนี้ ASKfern ตามนี้แล้วก็ส่งคำถามตัวเองไปที่ไหนแฟนเพจ Facebook นี่ใครยังไม่ได้ไปเป็นเพื่อนในแฟนเพจ Facebook พี่ไปกดถูกใจได้เลยนะ
กดไลค์เลย
เพราะพี่จะมีคำถามมีเกมมีไลฟ์มีอะไรเยอะแยะมากมายไปเลยที่นี่
อ้าวถ้างั้นคลิปนี้เราจบกันที่ EP.1 อย่างนี้ก่อนนะครับคำถามแปลกๆเดี๋ยวว่ากัน
EP 2 เตรียมคำถามไว้นะรอจับตา
ไว้ให้ดีบ๊ายบายครั
บ๊ายบาย
บ